โอ้ยเรื่องอาหารบอกมาเถอะ
โอ้โห
ลูกใหญ่ๆเปลือกสีเขียวอะค่ะ
ขิงเลย
เปิดสีเขียว
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่ ๆ เปิดสีเขียว เมลอน
ไม่ใช่ค่ะ
แคนตาลูป
ไม่ใช่ค่ะ
ลูกกลม
ลูกกลม
นครปฐมนครปฐมมีเยอะ
ๆ นครปฐม
กลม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 ๆ ใหญ่ ๆ เปลือกสีเขียวอ่ะถูกต้อง
ส้มโอ
อันนี้เลยฮะ คุณอารยาฮะ ชื่อเล่นก็ชื่ออะไร
ชมพู่
ง่ายมากเลยอ่ะ
ลูกกลมรสเปรี้ยว กลมๆรสเปรี้ยว
รสเปรี้ยว
ผลไม้ เมื่อกี้ไม่ได้ยินว่ารสเปรี้ยวเลย
ลูกกลมๆรสเปรี้ยว
เออ พี่หนุ้ยกับคู่กับพี่
อ่ะ ลูกกลมๆรสเปรี้ยว
เป็นผล
ข้ามค่ะ
เอาข้ามค่ะ
เออมันเป็นกลีบๆอะค่ะอ๋ออ๋อไม่ใช่ เป็น มันเป็นกลีบๆอะค่ะปอกเปลือกออกมาแล้วข้างในเป็นกลีบ
เป็นกรีบๆแอปเปิ้ล
ๆเป็นกลีบๆค่ะคั้นน้ำได้ค่ะ
ลูกกลมๆส้มเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ
เออ มีทั้งแบบสีเขียว มีทั้งเปลือกสีแดง กินแล้วมีวิตามินซีสูง
ถูกต้อง
แอปเปิลนะคะ
แอปเปิ้ลสามรอบแล้วเนี่ย
ลูกเล็กๆสีเขียวๆค่ะ
มะยม
สีน้ำตาลสีน้ำตาลเปลือกสีน้ำตาล
เปลือกสีน้ำตาล
จากออสเตรเลียค่ะ
จากออสเตรเลีย ออสเตรเลีย
มีขนเยอะๆ
กีวี
อ่ะถูกต้องค่ะ
อันนี้เลยครับ มีหนามเยอะๆ แล้วก็กลิ่นแรงๆ
ทุเรียนค่ะ I love ทุเรียนค่ะ
โอ้โห
น้องคิมก็ชอบกินอีกอย่างหนึ่งเป็นเปลือกสีเขียวข้างในสีเหลือง เม็ดกลมๆ มีประโยชน์มากอะค่ะ ในการรักษา
อ๋อสวรส
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้เกือบแล้ว
อ้าว
เกือบแล้วอีกนิดนึง
เออ เออเขาตอบมาเมื่อกี้เปลือกสีเขียว
ตัวสีเขียว
เอาไว้ปั่นกับผลไม้
มะม่วง
ไม่ใช่ อีกนิดนึง อีกนิดนึงใกล้แล้ว
ใช่ค่ะ
เร็ว เวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้ว เร็วเร็ว
เอ้ยเอ้ย
เวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้ว
โอ้ยขอโทษ
เวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้ว เร็ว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 
เอาอันนี้แหละค่ะ
ขอโทษขอโทษ
ลูกกลมๆเขียวๆผิวขรุขระอะค่ะ
ผิวคู่ค่ะ
น้อยหนา
ไม่ใช
น้อยหน่าใครคือ่โอ้โห
ไม่ใช่
อีกหนึ่งนาที
ผลไม้นอก มีของเบลเยียมของอะไรมี
อีกหนึ่ง
เม
ประโยชน์
นาที
ลอน
ไม่ใช่
อีกหนึ่งนาที อีกหนึ่งนาที เร็ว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 
อ้า
กินกับสลัดใส่กับสลัดน้องคิมก็ชอบทาน
อะไรอ่ะ แพรลูกแพร
อีกนิด
อะโวคาโดอะโวคาโด
โอ้ยกว่าจะถูกอ่ะ อ้าว.